นะคะ อันนี้ก็แดดที่สวีเดนนะคะ รอบสองนะคะ หลังจากที่ทักทายญาติพี่น้องไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาทราบนะคะว่าดิฉันทุกคนทราบค่ะว่า ดิฉันทำ YouTube นะคะ แล้วทุกคนก็เป็นแฟนคลับนะคะ ก็ก็คอยมาดูโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็พอดีมีญาติเขาอะอยู่ทำงานอยู่เบื้องหลังทีวีคนหนึ่งเขาบอกเขาเขาติดตาม YouTube ดิฉันนะคะ เขาบอกว่า เออเขาเรียกว่าอะไร เขาบอกว่า acting อ่ะดีมากเลย ถ้าเธอสามารถพูดภาษาสแวนได้เนี่ย ฉันคิดว่าเธอเนี่ยทำรายการอะไรที่แบบมัน exciting ได้บอกไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ อ่านั่นมันเป็น inner ของฉันนะคะ ฉันไม่ได้ คือคือทำทำไม่ได้ ถ้าเกิดให้ใครมาสั่งนะคะ มันต้องจาก inner ตัวเองก็เลยแบบแอบเขินๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เขารวมญาติพวกฝรั่งนะคะเขาจะมีสังคมก็คือวันรวมญาตินี่ก็คือวันเกิดของคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็จะ แต่ว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวใหญ่มากนะคะ ดูไม่อย่าไปโชว์แล้วกัน รถแต่พ่อตรงเนี้ย เยอะมากค่ะนะคะเขาจะแบ่งมาเป็นชุดๆ เพราะว่าพอมันแต่งงานแล้ว หมายถึงว่าลูกสาวสามีแต่งงานนะคะ ก็จะมีญาติทางฝ่ายสามีเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วทางฝ่ายทางสามีก็จะมีอีกก็คือ แล้วก็มีเพื่อนๆ แล้วก็เออพี่น้องของสามีก็มีเยอะอะค่ะนะคะก็จะมารวมกันหมดแล้วลูกหลานก็เต็มไปหมดอะนะคะเล่าให้ฟังว่า ดิฉันเขาเข้าใจว่าที่ที่ดิฉันทำคลิปเนี่ยจาก acting นะคะ ไม่ใช่ค่ะจาก inner ค่ะนะคะ เขาเป็นแฟนคลับดิฉันแล้วก็ชอบในการ เขาเรียกว่า อย่างเงี้ยดิฉันไม่ใช่นะคะดิฉันทำเพราะว่า โมโหจริง ๆ แล้วว่าด่าจริง ๆ อย่างนั้นนะคะนะคะ เดี๋ยวขอตัวแป๊บหนึ่งคือทุกคนก็ให้อิสระเพราะว่าเขารู้ว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนที่จะทำคลิปอยู่ตลอดนะคะ แล้วตอนนี้ลูกสาวก็ทำบ้านใหม่อะนะคะ เห็นไหมคะนิดนึงดูนิดนึงนะคะ แล้วก็ดูดูอยากให้ดูอิฐที่นี่นิดนึงค่ะ ดูอิฐที่นี่นะคะ ไม่ไม่เหมือนอิฐที่เมืองไทยนะคะ ดูดูอิฐที่นี่นะคะ ไม่ใช่อิฐกลวงๆเหมือนประเทศไทยนะ คือก้อนใหญ่มากอ่ะ คุณดูนะคะ นี่นี่นี่คือขนาดหนึ่งก้อนนะคะ ขนาดหนึ่งก้อนนะคะ นี่ถึงบอกว่า คุณภาพคุณภาพของบ้านที่สวีเดนเนี่ยจะดีมากเลยนะคะ เพราะบางหลังเนี่ยนะคะ อยากจะให้ดูเหมือนกันแต่ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะคะ เพราะว่าไม้เขาทำรื้อแล้วทำใหม่ลูกสาวนะคะ เราต้องคุยกับเขาก่อนว่าแต่อย่างอิฐเนี่ยไม่ต้องขออนุญาต แต่ว่าตัวบ้านเนี่ยเราต้องขอเพราะว่าเราไปออกสื่อนะคะบบ้านนี้นะคะ หลังหนึ่งเนี่ย ที่นี่นะเขาอยู่กันเป็นร้อยปีค่ะ ไม่รู้ไม้อะไรดีมาก แล้วเขาก็เวลาเขาใส่ไม้เขาใส่ชิ้นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ มีปูน มีไม้เป็นชั้นๆอะไรอย่างเงี้ย คือพอเรารื้อบ้านแล้วจะรู้ค่ะว่าดีมากๆ โอเคนะคะ ทักทายกันแค่นี้นะคะ จุ๊บจุ๊บ รักนะคะทุกๆคน I love anyone in the world จุ๊บจุ๊บ.